พ่อ
อะไร
โหพ่อขอเงินไงขอเงินพอจะมีสัก200ไหม
ไม่มี มีแต่อันนี้
พ่อ สกปรกไหมเนี่ยหนูขอเงินจริงๆหนูจะไปซื้อข้าว
ฉันไม่เชื่อแกหรอกเอาไปซื้อของแต่งตัวมากกว่าไม่มีเว้ย
พ่อนะ ไม่เห็นเหมือนพ่อเพื่อนหนูเลยขออะไรก็ได้
ฉันขับรถตู้นะไม่ใช่ขายทองยิ่งช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนด้วย ถ้าแกอยากมีเงินใช้เยอะๆก็หัดทำงานบ้างสิ
ไม่เอาหรอกถ้าหนูไปขายของแล้วเพื่อนมาเห็นนะหนูอาย
งั้นก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟฉันเห็นเด็กมหาลัยทำกันเยอะแยะ
มันเหนื่อยจ้ะพ่อหนูไม่ทำหรอก
ไอ้ลูกคนนี้งานดีๆไม่ทำจะไปเป็นมิจฉาชีพเลยไหม
จอดป้ายหน้าด้วยนะคะ
ได้ครับ20 บาทครับ ถึงแล้วครับสาย3
เท่าไหร่คะลุง
30 บาทครับ
เนี่ยค่ะ แบงค์พันหายไปจริงๆด้วยอ่ะ
พ่อหนูได้มา1,000เก่งไหม
เก่งเป็นไงได้เป็นมิจฉาชีพ
ดีสิพ่อหาเงินง่ายขนาดนี้ทำไมพ่อไม่บอกหนูตั้งนานแล้ววะ
ขี้เกียจแบบแกก็ต้องทำแบบนี้แหละ
เอ้า อันนี้ชมหรือด่าเนี่ย
ฉันแค่ชมแกนั่นแหละ
งั้นวันนี้เราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีไหม
แค่1,000 เดียวจะรีบใช้มันหมดหรือไง
ยากอะไรล่ะพ่อถ้ามันหมดก็แค่หาใหม่
ป้ายหน้าด้วยนะคะคุณลุง
ได้ครับ40 บาทครับ
นี่ค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ มีคนล้วงกระเป๋าหนูค่ะ
เฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะคุณลุง ผู้ชายคนนี้ขโมยเงินหนู
เงินมาจากไหนวะเนี่ยไม่ใช่นะคุณผมไม่ได้ทำ
เห็นอยู่เนี่ยเห็นอยู่
ไปล้วงกระเป๋าเขาทำไมอยากติดคุกเหรอ
ผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับลุงผมหลับอยู่
แต่หลักฐานคามือเลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่ครับอ่ะคุณเอาคืนไป
ฉันมีหลักฐานนี่ดูไปคุยกันที่โรงพัก
นี่ไงก็ผมจะคืนเงินให้คุณเนี่ย
ง่ายไปไหมถ้าเขาไม่รู้ตัวก่อนคงได้เงินไปแล้ว
ใช่รู้ไหมฉันตกใจแค่ไหนฉันกลัวลุง
ถ้าไม่ไปโรงพักก็ต้องจ่ายค่าทำขวัญเพราะเขาเสียหาย
เออ คุณอย่าร้องสิผมขอโทษ เออ เอางี้เดี๋ยวผมให้เพิ่มอีก1,000
ฉันจะไปโรงพัก
เออเออเดี๋ยวผมให้เพิ่ม2,000เลย คุณอย่าเอาเรื่องผมนะผมไม่อยากมีประวัติอ่ะ
รับไปเถอะหนูเขาคงสำนึกแล้ว
ก็ได้ค่ะแต่คุณอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะคะ
ครับครับ เอองั้นผมลงนี้แหละ
30 บาทครับ
อะไรวะ
เป็นไงพ่อแผนของหนูอะเจ๋งปะ
เก่งมากเลยลูกคิดแผนชั่วได้เก่งจริงๆ
เอ้าเหมือนพ่อด่าหนูเลยนะเนี่ย
ด่าอะไรล่ะงั้นกลับบ้านกันเลยดีไหม
เดี๋ยวดิพ่อได้เงินฟรีทั้ง 2,000 อะแวะห้างให้หนูก่อน
อย่าใช้ทีเดียวหมดเลยล่ะเผื่อไม่มีลูกค้า
รู้แล้วนะ ซื้ออะไรดีว่า นั่งด้วยนะคะ
สายสี่ครับ
โอ้คุณลุงผู้ชายคนนี้ลวนลามหนูค่ะ คนนี้เขาจับขาอ่อนหนูค่ะลุงช่วยหนูด้วยนี่คนนี้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ทำงี้ได้ไงได้ถ่ายคลิปไว้ไหมไปแจ้งตำรวจเลย
ถ่ายอยู่ค่ะคุณลุงถ่ายอยู่
นี่จะบ้าเหรอฉันไม่ได้ลวนลามเธอสักหน่อยฉันไม่ได้ชอบชะนีแบบเธอนะ
แต่ฉันมีหลักฐานนะฉันจะไปแจ้งตำรวจแล้วดูว่าเขาจะเชื่อใคร
แต่ฉันไม่ได้ทำนะ ตอนหลับฉันอาจจะเผลอเอามือไปวางที่ตักเธอก็ได้
ทำแบบนั้นก็เสียหายแล้วนะลุงแจ้งตำรวจเอง
เดี๋ยว ทำแบบนั้นน่ะฉันก็เสียหายหมดนะสิ
ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายเสียหาย
ถ้าเพื่อนจะรู้ว่าต้องว่าฉันวิปริตไปชอบชะนีแบบเธอแน่เลย
แล้วจะทำยังไงดูสิแม่หนูนั้นร้องไห้ใหญ่เลย
ก็ได้เดี๋ยวฉันจะจ่ายค่าเสียหายให้แล้วกันแต่เธอต้องลบคลิปทิ้งนะ
ได้ค่ะ
โอ้ย
โหพ่อผิดแผนอะดันไม่ใช่ชายแท้อีกเงินก็มีน้อยได้มา1,000 เดียวเอง
เอาน่ะได้ตั้ง1,000ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เอาไงจะไปหาลูกค้าต่อหรือว่าจะกลับ
ไปต่อก็ได้พ่อเผื่อได้เหยื่ออีกไป
เป็นไรมะเดื่อหน้าเป็นตูดเลย
ก็ผู้หญิงในรถตู้ที่นั่งข้างๆฉันนะดิหาว่าฉันลวนลามแถมต้องเสียเงินให้มันตั้ง1,000น่ะ
รถตู้ไหนได้จดป้ายทะเบียนไว้ปะ
อ๋อฉันถ่ายรูปรถไว้แต่ไม่ได้ถ่ายผู้หญิงคนนั้นน่ะ
เฮ้ย คันเดียวกันเลยวันก่อนฉันก็โดนหาว่าล้วงเงินเสียค่าทำขวัญไปตั้ง2,000แน่
หืม คันเดียวกันแน่นะ
ใช่คันนี้แหละฉันจำป้ายทะเบียนได้
แบบเนี้ยฉันว่ามันไม่ปกติแล้วแหละไปแจ้งความกันเถอะ
คุณหมวยเงินหาย1,000คุณกันค่าเสียหาย2,000ส่วนคุณมะเดื่อ1,000นะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
รถคันนี้ใครขึ้นก็มีปัญหาตลอดน่าจะไม่ธรรมดานะครับ
ยังไงอ่ะคุณตำรวจต้องตรวจสอบให้พวกเรานะคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวทางผมจะสืบให้นะครับถ้าได้เรื่องคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมโทรหา
ขอบคุณค่ะ
จริงๆฉันก็ไม่แน่ใจหรอกว่าทำเงินหล่นหายที่ไหนหรือเปล่าจนมาเจอคุณสองคนที่โดนเหมือนกันนี่แหละ
ผมก็เหมือนกันครับตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรจนได้มาเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันนี่แหละ
คิดดูสิคะมาหาว่าคนสวยๆอย่างฉันอะไปลวนลามชะนีลูกเจี๊ยบแบบนั้นเจ็บใจจริงๆเลย
แต่งแมนแบบนี้สวยตรงไหนอะ
ก็ฉันแต่งมาทำงานไหมล่ะ
งั้นพวกเราแลกเบอร์กันไว้ไหมคะเผื่อมีปัญหาอะไรจะได้โทรหากัน
อืม ดีเลย
ทำตอนนี้ คนด้านหลังมันต้องรู้แน่เลยอะ แถมคนข้างๆ ก็ไม่มีอะไรให้ขโมยด้วย ขอโทษนะคะ ขอนั่งด้วยค่ะ คนด้านหน้ากลฉันนั่งไม่ได้
ครับ
เอ้า หายไปไหนวะ จับได้คาหนังคาเขาเลยนะ
เฮ้ย ทำไรอ่ะ ปล่อยฉันนะ
ไม่ปล่อย ปล่อยก็หนีนะสิ
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
พ่อพ่อช่วยหนูด้วยพ่อเอ้ย
เฮ้ยคุณทำอะไรลูกสาวฉัน
ฉันเป็นตำรวจค่ะ ได้รับรายงานมาว่าลูกสาวคุณอะเป็นมิจฉาชีพ
พ่อทำไมไม่ช่วยมองเนี่ยว่าคนนี้ตื่นแล้วโอ๊ย
เมื่อกี้พ่อยังเห็นเขาหลับอยู่เลย
อ๋อทำกันเป็นแก๊งสินะ หมวด นี่หมวด ไม่ตื่นใช่ไหม หมวด มาหลับอะไรเวลานี้เนี่ย
จับคนร้ายได้แล้วเหรอ ดีๆผมก็ง่วงอ่ะ
ใช้สารระเหยสินะ ไปค่ะหมวด พาคนร้ายไปโรงพัก
พ่อพ่อ
ลงมานี่ มา
พ่อช่วยหนูด้วยหนูไม่อยากติดคุกพ่อ
ไป
จับได้สักทีเนาะไอ้รถตู้คันนั้นอ่ะ
เห็นคุณตำรวจเขาบอกว่าพ่อกับลูกช่วยกันทำเป็นกระบวนการเลยนะ
อ้าว ไอ้นักศึกษาคนนั้นกับคนขับรถเขาเป็นพ่อลูกกันเหรอ เห็นตอนแรกเรียกลุง
ก็ใช่อะดิแผนสูงจริงเลย
งานก็มีทำไม่น่าเลือกเป็นมิจฉาชีพเลย
ก็คงรักสบายแหละ อยากได้เงินทางลัดไง
คราวเนี้ยก็สบายจริงๆแหละได้ไปกินข้าวแดงฟรีในคุกทั้งพ่อทั้งลูกเลย
น่าเสียดายนะคะ ลูกก็ยังเรียนไม่จบด้วย
ทำไงได้ล่ะทางเลือกก็มีแต่ดันเลือกเป็นมิจฉาชีพไง
แบบเนี้ยถ้าเราเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆ ก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตานะ
ใช่ สังคมนี้มันอยู่ยากจริงๆ ต้องช่วยๆกันดูนะคะ
มิจฉาชีพนี่มีหลายรูปแบบจริงๆเนาะ